ตามกันต่อสำหรับกรณีของตำรวจนะคะที่มีการไล่ล่านายบินค่ะเป็นฆาตกรมือเผานั่งยางคนงานดูแลสวนปาล์มน้ำมัน3ศพแล้วก็เร่งหาเบาะแสอีก1ศพที่ถูกฝังเหลือเป็นโครงกระดูกค่ะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบร่องน้ำในสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่หมู่1ตำบลกะมาเซ อยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะหลังเมื่อคืนค่ะวันที่10พฤษภาคมคนงานดูแลสวนปาล์มถูกฆ่าเผานั่งยาง3ศพ ในที่เกิดเหตุพบเศษยางรถยนต์มากกว่า10เส้นนะคะส่วนที่ขนำร้างใกล้กันพบกองเลือดถูกกลบด้วยดินปลอกกระสุนแกลลอนน้ำมันและกล่องข้าวถูกทิ้งไว้ค่ะเจ้าหน้าที่เชื่อว่า ก่อนสังหารเนี่ยก็มีการเหมือนกับ มีการ ของต่างๆเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้นะคะก่อนที่จะมีการฆ่าแล้วก็นำไปเผาอำพรางห่างไปอีก300เมตรเจ้าหน้าที่พบศพถูกเผานั่งยางฝังกลบเอาไว้ค่ะสภาพเหลือแต่โครงกระดูกคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า1เดือนชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าโกเช่เป็นคนดูแลสวนปาล์มน้ำมันหลายแปลงให้นายทุนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุรับจ้างดูแลสวนปาล์มให้กับนายทุนค่ะคาดว่าพากันมาขโมยตัดปาล์มน้ำมันเมื่อโกเชตมาพบจึงมีปากเสียงแล้วก็ฆ่ากันค่ะ
มันแย่งกันนะลูกน้องต่อลูกน้องอ่ะ น่ากลัวไอ้พวกน้องพวกน่ากลัวว่าไอ้ลูกน้องไอ้คนก็ไอ้บินนั่นนะ มาขโมยปาล์ม เมื่อปาล์มพวกนี้เห็นแล้วก็น่ากลัวนะแบบนั้นน่ากลัวเป็นแบบนั้น แล้วมันก็ ฆ่าไอ้ตัวนั้นใช่ไหมไอ้คนที่ตายหลุมนู้นน่ะก่อนมันตายก่อนนะ เสร็จแล้วไอ้นี่รู้ว่าลูกน้องมันถูกฆ่าน่ากลัวมันจะมาฆ่าคนนี้ไอ้เจ๊เนี่ย ไอ้บินเนี่ย
บินนี่เห็นว่ามีประวัติไม่ธรรมดา
โอ้หลายจบแล้ว
ส่วนทางคดีตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดกลุ่มผู้ก่อเหตุ4คนขับรถกระบะของโกเชตหลบหนีค่ะอยู่ระหว่างขอศาลออกหมายจับ ปมเหตุนะคะอันนี้เนี่ยสอดคล้องกับที่ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อวันที่9พฤษภาคมกลุ่มของนายบินเนี่ยเข้าไปขโมยปาล์มจนบ่าย 3ของวันที่10พฤษภาคมโกเชตและลูกน้องเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็คาดว่าจะมีปากเสียงกันก็เลยถูกฆ่าที่ขนำก่อนนำศพเผาอำพรางนะคะส่วนอีกศพกำลังตรวจสอบว่าเป็นใครเพราะในพื้นที่ไม่มีการแจ้งความคนหายเอาไว้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ